ไม่นานมานี้นะครับ เจลีกของญี่ปุ่น ได้มีดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปี ของทีมคาวาซากิคอนตาเล่ถือกำเนิดขึ้นมาครับ ดาวรุ่งคนนี้ใช้เวลาไม่ถึง สอง ปี ก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างมากนะครับ จนถูกจับตามองอย่างมากว่าจะเป็นอนาคตของฟุตบอลญี่ปุ่น วันนี้ Patto Special Day ขอเสนอ kaoru Mitoma เพชรเม็ดงามแห่งดินแดนอาทิตย์อุทัย ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงดาวรุ่งที่กำลังมาแรงมากๆนะครับ ในฟุตบอลของญี่ปุ่น ตอนนี้ก็คงต้องพูดถึง kaoru Mitoma ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักมากๆอยู่นะครับ หลังจากนั้นล่าสุดในฟุตบอลรอบชิงซูเปอร์คัพของญี่ปุ่น มิโตมะลงประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดอย่างคาวาซากิคอนตาเล่ครับ ก่อนจะจัดไป สอง ประตู บวกกับฟอร์มการเล่นอย่างทักษะเหนือชั้น พาทีมคาวาซากิเฉือนชนะกัมบะโอซาก้า ในนาทีคนบาของเกมไปได้นะครับ สามประตูต่อสอง อย่างสุดมันไปเลย เรามาดูประวัติของ kaoru Mitoma กันนะครับ ชื่อ kaoru Mitoma เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดที่จังหวัดคานากาวะ อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยซึสึคุบะ ประวัติการลงเล่นของมิโตมะคุงนะครับ มิโตมะเข้ามามีส่วนร่วมกับทีมคาวาซากิอย่างจริงจังในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ หลังจากเล่นให้กับทีมมหาวิทยาลัยซึสึคุบะ ถือว่าเป็นปีแรกของเขาเลยนะครับ ที่ได้เล่นบอลลีกสูงสุดของญี่ปุ่น อันเป็นโอกาสพิสูจน์ฝีเท้าของเขานะครับ ในลีกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลีกอันดับหนึ่งของเอเชีย และมิโตมะคุง ปีแรกเขาก็สร้างชื่อเลยครับ ด้วยการสร้างผลงานลงเล่นให้กับทีมคาวาซากิไปทั้งหมดรวมทุกรายการ สี่สิบ นัด ซัดไป ยี่สิบ ประตู กับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ พาทีมพังงาคว้าแชมป์ เอ็มเพอเรอร์คัพ และแชมป์เจลีก จนมิโตมะกลายเป็นดาวรุ่ง พุ่งแรง พุ่งแรงแบบไม่มีอะไรมากั้น มิโตมะเล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับ ในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้าย ด้วยการมีทักษะอันยอดเยี่ยม การส่งให้เพื่อนยิงอย่างแม่นยำ และการจบสกอร์อย่างเฉียบคม ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับ ด้วยวัยที่ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้ ก็ต้องมาชมกันนะครับว่ามิโตมะคุงจะได้บินไปโชว์ฝีเท้าในยุโรปเมื่อไหร่นะครับ การติดทีมชาติของมิโตะคุงนะครับ มิโตมะเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีไป สี่ นัดนะครับ ยิงไป สอง ประตู และญี่ปุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ลงไป เจ็ด นัด ยิงไป สอง ประตู เรามาดูความสำเร็จของมิโตมะในวัย ยี่สิบสาม ปีกันนะครับ มิโตมะในปี สองพันยี่สิบ ถือว่าพาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ โดยการคว้าแชมป์บอลถ้วยของญี่ปุ่นอย่างแอมเพอร์ครับ และคว้าแชมป์เจลีกแบบม้วนเดียวจบในปี สองพันยี่สิบ และแชมป์ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างฟูจิซุปเปอร์คัพ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มิโตมะได้เป็น Golden Rookie of the Year ด้วยนะครับ ในเว็บไซต์ Transfer Market นะครับ ค่าตัวของมิโตมะอยู่ที่ราวๆ หนึ่ง ล้านยูโรครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ Special Day วันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าวันนี้คลิปไม่เกี่ยวข้องกับ บี เอ็น เค ยังไงก็ทางพัตโตต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะอยากจะนำเสนอฟุตบอลเจลีกให้เพื่อนได้รับชมกันจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรในฟุตบอลเจลีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ไซโยนาระครับ